สวัสดีครับ มาดูตัวอย่าง Smart Job Description ของแผนกวางแผนผลิตครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแผนกวางแผนผลิตที่ผมทำเป็นตัวอย่างกึ่งสำเร็จรูปให้ ทุกท่านสามารถที่จะเอาตัวอย่างนี้ไป ปรับใช้กับหน่วยงานของตัวเองได้นะครับ เอามาดูส่วนแรกของ job description แบบใหม่นะครับ ที่เรียกว่า Smart Job Description ในคอลัมน์แรกเนี่ยก็คือเราจะเขียนหน้าที่งานนะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีอ้างอิงนะอย่างเช่นเราบอกว่า พอพูดถึงหน้าที่การวางแผนการผลิตตรงนี้ เรามีคู่มือ procedure work instruction อะไรก็สามารถใส่เข้ามาได้นะ เพื่ออ้างอิงว่าหน้าที่นี้ทำอะไรแล้วทำอย่างไรให้ไปดูคู่มือนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง เช่นมีผู้จัดการแผนกวางแผนผลิต อาจจะมีเจ้าหน้าที่วางแผนการผลิตก็สามารถใส่ได้ครับ อ่ะลองมาดูทีละส่วนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว โอเคอ่ะส่วนแรกครับของ Smart Job Description เราเรียกว่าวัตถุประสงค์ ก็คือตอบคำถามว่า ทำไมบริษัทต้องมีแผนกวางแผนการผลิตครับ ก็คือ เพื่อให้มั่นใจว่าเราสามารถส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้ตรงเวลาจากออเดอร์ที่ฝ่ายขายรับมานะวางแผนการผลิตอยู่ตรงกลาง เพื่อดูว่าสามารถที่จะผลิตได้ไหมกำลังการผลิตพอไหมผลิตได้ทันไหมนะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการผลิตที่มีหน่วยงานวางแผนผลิตก็เพื่อให้ดูว่าจะบริหารจัดการลำดับความสำคัญนะการ วางแผนการผลิตยังไงให้ใช้เครื่องจักรคุ้มที่สุด ให้มีประสิทธิภาพในการผลิตมากที่สุดนะครับ คุ้มค่ากับต้นทุนการผลิต แล้วก็ใช้เครื่องจักรให้คุ้มค่า เราสามารถเขียนหัวข้อเพิ่มเติมได้นะครับ มาดูส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สองครับ ส่วนที่สองก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบหลักของแผนกวางแผนการผลิต อันนี้ผมจะเขียนไว้ เป็น อันแรกก่อนเราเรียกว่าการบริหารงานงานในภาพรวมฮะซึ่งทุกหน่วยงานก็สามารถ Copy นะชุดนี้ไปได้เลยนะครับ ก๊อปไปให้กับทุกคนนะยกเว้นอ่ะอันนี้ก็คือของแต่ละหน่วยงานก็แยกกันไป งานแรกคืองานที่มันอาจจะไม่ได้แยกเป็น ขั้นตอนรายละเอียดของงาน เราเรียกว่าการบริหารจัดการของแผนกวางแผนผลิตในภาพรวม เช่นกำหนดแนวทางในการจัดทำแผนผลิตเป็นอาจจะเป็นนโยบายไกด์ไลน์ก็ได้ ประสานงานกับการจัดทำแผนผลิตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนปรับปรุงพัฒนารูปแบบการวางแผนการผลิตใหม่ ส่วนการบริหารจัดการทั่วไปอันนี้แหละที่บอกว่า Copy ไปกับทุกหน่วยงานได้ ไม่ต้องมานั่งเขียนเรื่องการพัฒนาคนอบรมอะไรไม่ต้องฮะ ก็ Copy ชุดนี้ให้กับคนที่เป็นผู้จัดการทั้งหมด ก็มีหน้าที่บริหารงานทั่วไปเรื่องการจัดทำงบประมาณประจำปี การควบคุมดูแลทรัพย์สินของบริษัท การบริหารบุคลากร การจัดการให้เป็นไปตามกฎหมายมาตรฐานสากล ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องเขียนรายละเอียดเยอะมากนะครับ โอเค อ้าว เรามาดูงานที่เป็นหน้าที่ของวางแผนการผลิตจริงๆนะครับ อันนี้ผมแบ่งออกเป็นก่อนการผลิตเขามีหน้าที่อะไรบ้าง ระหว่างการผลิตมีหน้าที่อะไรบ้าง หลังการผลิตมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เราจะแยกเขียนตามกระบวนการแบบนี้ก็ได้ หรือจะแยกเขียนว่าถ้าเป็นสินค้าทั่วไปเขาทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นสินค้า special เขาทำอะไรบ้าง ถ้าวางแผนการผลิตเพื่อผลิตเก็บเข้าสต็อก หรือวางแผนการผลิตให้กับรับจ้างผลิต คุณจะเขียนแยกกันก็ได้ อันนี้ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าควรจะเขียนแยกตามหมวดไหน แต่ที่ผมแยกตามกระบวนการคือก่อนผลิตระหว่างผลิต แล้วก็หลังผลิตเนี่ย ยังไงเนี่ยแยกแบบนี้ สิ่งที่เขียนลงไปมันจะไม่ซ้ำกัน แต่ถ้าเราเขียนว่า วางแผนการผลิตสินค้าเข้าสต็อก กับวางแผนการผลิตเพื่อส่งออกเลยนะรับจ้างผลิตสุดท้ายเขียนไปเขียนมามันจะซ้ำกันนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ลองมาดูว่า ก่อนการผลิตนะ หน่วยงานนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง อันนี้ผมขอซูมเข้ามานิดนึงนะครับอ่ะ อันนี้ที่เขียนไว้ให้เราสามารถไปเติมคำเองได้นะครับ มีการจัดเตรียมข้อมูลการผลิต ตรวจเช็ควัตถุดิบเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์นะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะซื้อฝ่ายผลิตคลังสินค้านะครับ ฝ่ายขาย แล้วก็จัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนของออเดอร์นะ แล้วก็อาจจะดูว่าออเดอร์ที่เข้ามาควรจะผลิตเครื่องจักรไหนก่อนหลังเป็นยังไงนะ เพราะต้องคำนึงถึงเรื่องของการใช้เครื่องจักรใช้แรงงาน ใช้คนใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่านะครับ เหมาะสม แล้วก็จัดทำแผนการผลิตรายสัปดาห์ แล้วก็มีการจัดทำตารางการผลิตรายวัน ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นแผนการผลิตที่แผนกผลิตทำถึงขั้นไหนนะ บางองค์กรก็คือทำรายเดือนรายสัปดาห์แล้วก็รายวัน ส่วน การเดินเครื่องเป็นตารางการเดินเครื่องของแต่ละเครื่องจักรก็ฝ่ายผลิตก็ไปทำต่อเองก็ได้ หรือบางองค์กรเนี่ยวางแผนการผลิตทำให้ถึงรายละเอียดเลยว่าสินค้านี้ต้องเดินเครื่องไหนลายไหนนะครับ นะแล้วก็ส่งแผนผลิตให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการทบทวนแก้ไขแผนผลิต มีการ revise ถ้าเผื่อว่ามีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนในระหว่างก่อนที่จะผลิตนะครับ อันนี้คือ บทบาทหน้าที่แรกก่อนการผลิตครับ ในระหว่างการผลิตก็เขาก็ไม่ได้หมดหน้าที่ เขามีหน้าที่ในการติดตามสถานะของออเดอร์ มีหน้าที่ในการร่วมตัดสินใจแก้ไขปัญหากรณีไม่สามารถผลิตได้ตามแผนนะ เพราะบางทีอาจจะเจอปัญหา หรือแผนผลิตไม่ได้ตามนี้จะต้องปรับแผนกันยังไงนะครับ ประสานงานแจ้งสถานะการผลิตให้ฝ่ายขายรับทราบ เพราะเขาเป็นคนกลางที่รับปากกับทางขายมาว่าโอเค สินค้านี้จะผลิตเสร็จเมื่อไหร่ส่งได้เมื่อไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องเป็นคนกลางในการประสานงานนะครับ ก็ยังไม่หมดความรับผิดชอบ เอ่อ แผนกวางแผนการผลิตไม่ใช่ออกแผนผลิตแล้วก็จบนะฮะ ในระหว่างที่ดำเนินการผลิตก็ต้องเข้าไปมีหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วหลังการผลิตล่ะ ผลิตเสร็จ ก็มีหน้าที่จะต้องไปติดตามผลการผลิตสินค้าเข้าคลังสำเร็จรูปเพื่อรายงานกับทางฝ่ายขาย และติดตามสถานะการส่งมอบจนถึงลูกค้าในบางองค์กรก็คือก็ต้องไปปิดจ็อบตอนที่ส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็ทำรายงานผลการผลิตดูว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างในการวางแผนการผลิตครั้งนี้ เพื่อเอาไปใช้ในการแก้ไขปรับปรุงในครั้งต่อๆไป ถ้าองค์กรไหนมีหน้าที่มากกว่านี้ก็สามารถเขียนเพิ่มได้นะครับ อันนี้ผมขึ้นโครงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่สามเราเรียกว่าตัวชี้วัดผลงานนะ หรือเรียกว่า performance indicator อันนี้ยังเราจะเห็นว่ายังไม่มีตัวเลขนะ มีแค่ชื่อหัวข้อว่าน่าจะวัดผลงานของแผนกผลิตอะไรบ้าง ซึ่งตัวชี้วัดผลงานของแผนกผลิตบางทีดูแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันดูเหมือนเป็นของผลิต เพราะจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะมาวัดผลงานของแผนกวางแผนผลิตในแค่เรื่องออกเอกสารเรื่องอะไรมันมันน้อยไปนะครับ เขาควรจะมีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นขาย ไม่ว่าเป็นผลิต ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบ เพราะเขาคือเหมือนคนคุมกระบวนการหรือออเดอร์ทั้งหมดที่จะการันตีว่าโอเคสามารถผลิตได้คุ้มค่า และก็ส่งมอบได้ทันนะครับ ตัวชี้วัดของเขาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การผลิตสินค้าได้ตามเป้าตามยอดการผลิตถึงแม้เขาไม่ได้เป็นคนลงมือผลิตหรือคุมการผลิตแต่เขาคือวางแผนการผลิต วางแผนไม่ดีก็มีส่วนนะครับ อาจจะส่งไม่ได้หรือยอดไม่ได้นะครับ เปอร์เซ็นต์การผลิตสินค้าได้ตามเวลาที่กำหนด อันนี้หมายถึงไม่ใช่ยอดของผลิตละ ก็คืออาจจะเป็นออเดอร์นี้ผลิตได้ครบถูกทันแล้วก็ส่งมอบได้ไหม เปอร์เซ็นต์การใช้เครื่องจักร อันนี้ก็มีส่วนเพราะเขาต้องวางแผนว่าเครื่องจักรมีทั้งหมดกี่เครื่องจะใช้เครื่องไหนยังไง ถ้าวางแผนไม่ดี การ utilize เครื่องจักรมันก็อาจจะมีปัญหา เช่น overload ในเครื่องจักรบางตัว เครื่องจักรบางตัวใช้ไม่คุ้มนะครับ เปอร์เซ็นต์การสูญเสีย อันนี้ก็มันมีการสูญเสียหลายแบบในการผลิตนะครับ แต่ถ้าเราจะวัดให้ตรงของเขาก็คือการสูญเสียที่เกิดจากการวางแผนการผลิต แต่บางครั้งมันวัดยากว่าสาเหตุนี้เกิดจากการวางแผนไม่ดีเลยสูญเสียนะ ก็อาจจะต้องไปวัดร่วมกับฝ่ายผลิตครับ อัตราผลผลิตก็เช่นเดียวกันครับจำนวนครั้งที่เกิดความผิดพลาดในการวางแผนผลิต โอเค อันนี้เป็นตัวชี้วัดของเขาโดยตรง แต่มันเป็นเรื่องเอกสารเรื่องตัวเลขอะไรนิดหน่อยนะครับ โอกาสเกิดก็จะมีน้อยเพราะมีคนช่วยดูเยอะอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์การออกแผนผลิตล่าช้า อันนี้ก็เป็น ประสิทธิภาพในการทำงานภายในของเขานะครับ แล้วก็ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยเทียบกับต้นทุนมาตรฐาน เพราะอันนี้เขามีส่วนถึงแม้เขาไม่ได้เป็นผู้กำหนดต้นทุนการผลิต เขาไม่ได้ทำของเสียในผลิตก็จริง แต่การวางแผนก็มีส่วนหนึ่งที่จะทำให้ต้นทุนมัน ต่ำกว่าเท่ากับหรือสูงกว่ามาตรฐานที่กำหนดนะครับ เราจะเห็นว่าตัวชี้วัดส่วนใหญ่ของทางแผนกวางแผนการผลิตมักจะวัดร่วมกับคนอื่นนะครับ อของตัวเขาก็อาจจะมีบ้าง เช่นเราอาจจะบอกว่า จำนวนครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการวางแผนการผลิตจำนวนครั้งที่มีการปรับปรุง แบบอะไรนะตารางการผลิตหรือ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากการ ปรับเปลี่ยนตารางการเดินเครื่องจักรอะไรเงี้ยก็ก็สามารถทำได้ครับ เอามาดูส่วนที่สี่ครับ คุณสมบัติหรือ job spec ของผู้สมัครงาน ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งกรณีรับบุคคลภายนอกนะวุฒิอะไรสาขาอะไรต้องมีประสบการณ์ไหม คุณสมบัติอื่นๆมีไหมนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกรณีรับบุคคลภายใน ตรงนี้เราก็อาจจะไม่ต้องเขียนรายละเอียด ก็แค่บอกว่าให้เป็นไปตามระเบียบโยกย้าย แล้วก็อาจจะเขียนข้อมูลตรงนี้ว่าให้ไปดูคู่มือการโยกย้ายแต่งตั้ง ซึ่งเป็นเอกสาร เอช อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ มาดูส่วนที่ห้าครับ บทบาทของผู้ดำรงตำแหน่งก็จะมีเรื่องอำนาจดำเนินการคือตำแหน่งเนี้ยเขาเซ็นอนุมัติอะไรได้บ้าง เช่นอนุมัติแผนผลิตก็อาจจะเป็นผู้จัดการแผนกอนุมัติไปนะครับ สายการบังคับบัญชาอันนี้เราบอกก็ไปดูในผัง organization chart ที่ เอช อาร์ อัปเดตทุกเดือนอยู่แล้วก็ได้นะครับ ส่วนที่ห้านี้เราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็ลิงก์ไปที่เอกสารที่รองรับอยู่แล้ว ส่วนที่หกครับ เราเรียกว่า job competency ก็คือความรู้ทักษะคุณลักษณะที่จำเป็นนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาทำงานตำแหน่งนี้ คือนอกจากมีวุฒิการศึกษาประสบการณ์ตามที่เรากล่าวมาแล้วถ้ารับมาจากข้างนอก เข้ามาก่อนที่เขาจะทำงานได้ เขาควรมีความรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างครับ เนี่ย เช่นเขาต้องรู้เรื่องภาพรวมธุรกิจ ต้องรู้กระบวนการของธุรกิจก็คือ business flow หรือ production flow เขาต้องรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เขาต้องรู้วัตถุดิบสารเคมีองค์ประกอบต่างๆ มีความรู้เกี่ยวกับการกำลังการผลิตของเครื่องจักรคือแคปของเครื่องจักรนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการผลิต มีความรู้เกี่ยวกับ lead time ในการจัดซื้อ lead time ในการจัดเก็บ layout ของคลังสินค้า คือเขาต้องรู้ทั้งกระบวนการนะครับ รู้ต้นทุนการผลิต รู้ แล้วก็มีทักษะในการคำนวณตัวเลขค่าต่างๆได้ แล้วก็ใช้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ของบริษัทได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรามี competency matrix ซึ่งเป็นคู่มือเป็นเล่มอยู่แล้ว พวกนี้ก็ไม่ต้องเขียนในนี้เลย ก็บอกว่าให้ไปดูใน technical competency matrix ซึ่งเขียนไว้ทั้งบริษัทอยู่แล้ว แล้วก็ทำ matrix กับทุกตำแหน่งในบริษัทก็เอาตรงนั้นอ้างอิงไปใช้ได้เลยครับ ส่วนที่ หกจุดสอง เขียนไว้ทำไม เขียนไว้เพื่อ กำหนดข้อที่เขาเรียกว่ากำหนดคุณลักษณะที่เป็นบุคลิกลักษณะ ที่ผ่านมาถ้าเกิดเราบอกว่า เเขาเป็นคนแบบไหนทุกคนก็จะตอบหมดเลย ซื่อสัตย์ขยันอดทนวางแผนดีการผลิตอะไรเงี้ยคือเหมือนกับเขียนครบทุกข้อฮะ ก็เลยมีตัว หกจุดสอง เหมือนเป็นตัวคอยดักไว้ให้ก่อนว่าเอ้ยก่อนที่จะเขียน คุณลักษณะที่เป็น competency ที่เป็น soft skill เนี่ย ควรจะตอบคำถามนี้ก่อนนะ เช่น งานวางแผนการผลิตมันยากตรงไหน มันท้าทายตรงไหนครับ เช่นต้องบริหารความสมดุลระหว่างออเดอร์ลูกค้ากับกำลังการผลิต ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะ บางทีออเดอร์ก็เข้ามาไม่แน่นอนเยอะบ้างมากบ้าง แต่ต้องบริหารยังไงให้การผลิตน่ะมันมีต้นทุนที่คงที่นะไม่บางช่วงก็ขาดทุนอะไรเงี้ยนะครับ ไม่สามารถควบคุมปัจจัยต่างๆได้ด้วยตัวเองนะอยู่ตรงกลางแต่ต้องรับผิดชอบต่อการผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็นความยากความท้าทายของเขา ต้องคำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายๆด้านมาก แล้วก็มักจะมีข้อจำกัดเกิดขึ้นบ่อยๆ เช่นคนไม่พอของไม่มาเครื่องจักรเสีย โอ้โห แต่เขาต้องวางแผนการผลิตเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถส่งมอบสินค้าตามที่ฝ่ายขายไปคอมมิตกับลูกค้าไว้ได้นะครับ ด้วยความยากความท้าทายแบบนี้แล้วคนแบบไหน ที่เราคิดว่าเขาน่าจะมาทำงานตำแหน่งนี้ได้ดีกว่าปกตินะครับ เช่นแน่นอนละชื่อก็บอกวางแผนการผลิตคุณลักษณะเด่นสำคัญของหน่วยงานนี้คือการวางแผนและการจัดลำดับความสำคัญ ความละเอียดรอบคอบในการวางแผนการผลิตตัวเลขผิดนิดเดียวก็เพี้ยนเลยนะครับ การประสานงานการสื่อสารการคิดการคำนวณการวิเคราะห์การตัดสินใจแก้ไขปัญหาอาอาจจะมีเรื่องการประสานงานหรือเจรจาต่อรองโน้มน้าวบ้างเพราะบางทีก็บอกเอ้ยผลิตบอกผลิตไม่ทันผลิตไม่ได้เฮ้ยแต่ขายต้องเอาบางทีก็ต้องไปต่อรองกับขายบ้างว่าเอ้ยเครื่องจักรมันมีปัญหาแบบนี้ถ้าคุณไม่ไปเลื่อนลูกค้าก็คงไม่ได้นะอะไรเงี้ย โอเค และส่วนสุดท้ายเราเรียกว่าการนำ job description ไปใช้งานส่วนนี้ที่ผมเขียนไว้เพื่อให้ องค์กรต่างๆเขียน JD แล้วเอาไปใช้งานเถอะ ส่วนจะใช้งานครบหรือไม่ครบก็ไม่เป็นไรอย่างเช่นตำแหน่งนี้ยังไม่รับคนใหม่ก็ยังไม่ต้องไปทำแบบคัดเลือกบุคลากรใหม่ แต่ถ้าวันไหนต้องรับคนใหม่มาเริ่มทำ เอกสารแนบของ JD ตำแหน่งนี้ด้วยนะว่าแบบคัดเลือกของบุคคลที่เข้าทำงานตำแหน่งนี้ควรจะถามอะไรทดสอบอะไรเป็นยังไงนะครับ แบบ ทดลองงานมาตรฐานของตำแหน่งงานหรือ Job Standard มียังนะ เส้นทางการพัฒนาฝึกอบรมที่เรียกว่า Training Roadmap Development Roadmap นะครับเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพมีไหมเป็น Career Path หรือว่าเป็นยังไงนะครับ ใบประเมินผลงานประจำปีมีไหมก็อาจจะไปทำรองรับไว้ เพื่อให้ JD เนี่ยมันเป็น สิ่งที่มีประโยชน์ต่อการไปต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้เราไม่ต้องทำ ทั้งหมดทุกตำแหน่ง เอาเป็นว่าตำแหน่งไหน เช่นบางเรื่องอาจจะทำหมดก็ได้ เช่นใบประเมินผลงานประจำปีก็เอาชีตนี้ไปทำชีตประเมินผลงานประจำปีรอไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะสามารถเลือกใช้ได้ทุกปี ความก้าวหน้าในอาชีพ ถ้าองค์กรคิดว่าเออตำแหน่งนี้ยังไม่มีใครเกษียณไม่มีใครเข้าก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ มาตรมาตรฐานตำแหน่งงานเราบอกว่าตอนนี้ทุกคนทำงานได้เกินมาตรฐานอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวคนใหม่มาค่อยไปเริ่มทำ job standard ใหม่ก็ได้ครับ พอเราเขียนตรงนี้เสร็จเราก็ค่อยมาใช้วิธีติ๊กครับ ผมไม่ได้ยังไม่ได้ติ๊กให้ดูก็คือจะบอกว่า แต่ละตำแหน่งเนี่ย ตกลงเราจะ ตำแหน่งเนี้ยหน้าที่นี้เป็นของใครเราก็ค่อยมาติ๊กเอานะครับ เช่นจะเตรียมข้อมูลการผลิตเราบอกว่าตกลงเจ้าหน้าที่ทำใช่ไหมแล้วผู้จัดการทำอะไรอ่ะผู้จัดการถ้าเกิดยังไม่ครบเราก็เขียนแทรกได้ ตรวจสอบการเตรียมข้อมูลการผลิตอ่ะก็จะได้บอกว่าลูกน้องเป็นคนทำนะแต่หัวหน้าเป็นคนตรวจสอบเป็นคนควบคุมครับ ก็หวังว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ทุกท่านสามารถเอาไปประยุกต์หรือปรับใช้กับแต่ละองค์กรได้นะครับอย่างน้อยก็มีโครงรายละเอียดผมเชื่อว่าแต่ละองค์กรอาจสามารถเขียนเองได้แหละเพียงแต่ว่าผมทำโครงไว้ให้ กึ่งกึ่งกึ่งสำเร็จรูปเพื่อเอาไปใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าใคร สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนของช่อง YouTube ก็สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel นี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสมาชิกทั่วไป ก็สามารถดูจากสไลด์นี้แล้วก็ไปพิมพ์เองเขียนเองได้นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ